กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ก็โอ้ย ลมพัดเย็นว้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง กะมาหาครอบครัวของเอื้อยผงเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเอื้อยผงแม่ฮ้างลูกสี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเป็นผู้ชายเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นกะสัตว์แม่นหมานว่ะ กะตอนนี้เนาะ มาหาเพิ่น เพิ่นกะบ่อยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นดำนาแซวๆ อยู่เนาะ <laughs> บ่าวต้ากะมาหาเพิ่นอยู่เฮือนบ่เห็น กะถามทางน้องเมกเพิ่น เพิ่นว่าเอื้อยเนาะ ยังดำนาอยู่กับพุ้นแหละเนาะ กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเพิ่นอยู่ไฮ่นาพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะพุ้นเนาะ กะค่อยไปกะดำนาแซวๆ อยู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าดำนาแลงเนาะ มันจั่งบ่ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีดีเนาะ เสียงกบเสียงเขียด เขียดแต่แอ๊กฮ้องแอ๊กๆ อยู่เนาะ กะมื้อนี้กะได้เนาะ เสื้อผ้ามาฝากมาต้อนกับเอื้อยผงเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาจากเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทางฝั่งไทยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นคุณพ่อสุริยันเนาะ ที่เป็นคนฝากมาให้พ่อแม่พี่น้อง ก็ก่อนอื่นเนาะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็เนาะ ลงไปหาเอื้อยผงเพิ่นกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดชะย่างไวๆ มาแล้วนั่น สบายดีเด้อ <laughs> ไปทางไหนนั่น ไปซั่นเนาะ ไปเอาลูกเอาหลานเพิ่นว่า <laughs> นั่นก็สิเป็นเฮือนของน้องเมกเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่แหละเนาะ นาเพิ่นก็ถือว่าก็หลายเติบอยู่เนาะ สำหรับคนที่ว่าลูกน้อยนะ ส่ำนี้ก็พอกินแล้วสำหรับคนที่ลูกน้อยเด้ แต่อันนี้เนาะ เพิ่นลูกหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบ โอ้ยว่ะ ข้าวน้ำจำปาแต่ละปีก็เบิดเนาะ บ่ทั่ว บ่กุ้มบ่หุ้มหั้นนะ ลูกก็หลายคน เพิ่นว่าก็แต่คราวตะกี้เนาะ ก็แบบจั่งใด ก็ยาคุมเนาะ เว้าง่ายๆ ยาคุมมันก็บ่มีคือคุมื้อนี้นะ เพิ่นว่า อันนี้ก็เท่าที่เพิ่นนะเว้าให้บ่าวต้าฟังเนาะ ก็จั่งใดพอกินเข้าไปแล้วก็มีอาการแพ้อาการหยังพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคนตะกี้เนาะ เพิ่นก็บ่เคยกิน แล้วก็จั่งใดเนาะ ร่างกายเฮาแบบยังปรับกับหืดกับยาบ่ได้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมีอาการแพ้เพิ่นก็เลย แล้วก็บัดนี้ก็คือสิเบิดเท่านี้แหละเนาะ ลูกเต้าเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็เฒ่าพอสมควรแล้วนะ แล้วก็ ลูกผัวเพิ่นก็ได้เสียและจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เสียใจนำเพิ่นเนาะ ส่วนทางน้องมิกแล้วก็ทางเอื้อยผงเพิ่นเนาะแต่กี้บ่าวต้าก็บ่ทันฮู้ได้ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันเนาะ ก็โอ้แท้จริงแล้วเพิ่นก็เป็นพี่น้องกันพ่อแม่พี่น้องก็ น่าสงสารอยู่เนาะทางน้องมิกเพิ่นก็ เฮือนที่อยู่กับหลังน้อยๆนั่นแหละเนาะคอยไปเห็นหลังน้อยๆนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะมาสุดก่อนก็ หลายๆคนก็คือสิฮู้ดีเนาะ แบบเรื่องเพิ่นกับอ้ายนั่นแหละ เพราะว่าอ้ายก็แบบ จั่งใดบ่อยากให้อยู่นำหั้นแหละเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำแน่ ญาติกันกินข้าวกินน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ข้าวน้ำมันก็ กินหลายคนเนาะว่าแล้วแล้วก็บ่ค่อยถือกันหั้นนะแล้วก็ว่าอ้ายบ่ให้อยู่นำ ก็ได้ถามแม่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตามประสา พี่น้องกันหั้นนะ ก็มีเว้ามีว่ากันแน่เนาะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็โอ้ยถือกันแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <sighs> โอ้เนาะเพิ่นก็ ดำนาแซวแซวอยู่ทางพุ่นพ่อแม่พี่น้อง ว้าโตเอิ้นใส่แล้วเนาะโอ้ย <laughs> จังได๋คือ บ่ลงดำนาผู้น้อยๆนะฮะ เอิ้นใส่แล้วพ่อแม่พี่น้องพุ่น <laughs> บ่ได้นุ่งฮอดเสื้อฮอดส่งเนาะโอ้ย อ๋อเนาะโอ้มีขี้ตมเชื่องกันว่าขี้จะเดือนน้อยแล้วบ่ โอ้ <laughs> พากันแม่ขี้ตมแล้วบาดนี้คักบาดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะฮะจันบ่ให้เขากล้องน้ำดอกซะแมบลี่ขี้ตมแล้ว <laughs> โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คักแท้นี่ฮะเบิ่ง จ้าเอโอ้ย <laughs> เนาะ เป็นอึ่งน้อยแล้วบัดนี้ พูดว่าปบแล้ว <laughs> ปบบ่ทันแล้วพูดดิปบบ่ทันแล้ว <laughs> พอสบายดีเด้อ โธ่หลายคนอะไรเนาะ ได้ดับหน้าแรง โอ้มันก็เย็นคักแล้วนี่ผู้นี้แห้งคักไว้นุ่งเสื้อนี่ <laughs> โอ้โธ่ ไว้นุ่งคนส่งคนเสื้อเนาะจักผู้ใดเป็นผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปิดหน้าปิดตาเบิดเลย ผู้นั้นแห้งคักบาดนุ่งเสื้อขาวลงดับหน้าเลย โอ้โธ่ จังได้แล้วให้นี่เพิ่นว่าสิขึ้นนี่
โดย
เนาะอันนี้คือเอื้อยผงพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นโจรปุ้นห่านทองดอกเนาะ <laughs> เอื้อยผงเพิ่น จังได้มื้อนี้ดำได้จังให้มื้อนี้
โอ้ยวันนี้ได้หน้าสองให้เพราะว่ารถไถน็อตมันพี่หนึ่งนะ
เนาะ รถไถน็อตมันเพเพิ่นว่า
เออนั่นพี่นี่พี่เป็นน็อตเป็นหยัง
เจ้าเจ้า ก็ ใช้ชานว่าผัวน่ะน้องมิกเพิ่นน่ะผู้เสื้อแดงหั่นบ่
โดย
โอ้เนาะเพิ่นก็คนตัวใหญ่อยู่ใช่เฉพาะ
เออ
ลูกเพิ่นจังคือด้วงนี่เนาะกระดุยอยู่
ฮะ จะส่งเมื่อใส่แล้วไปกับอ้ายไป
อ๋อ จังได้อันนี้คือนุ่งเสื้อขาวลงขี้ตมอันนี้ <laughs> มันสิซักออกอยู่บ่ นะแต่เนาะเขียวดำเผาดำฉันมีอันของมาให้ได้มื้อนี้เนาะ ผู้ใดเมื่อชาตินี่เอาเมื่อคืนได้ ผู้น้อยๆนั่นได้ยินนี่ น้อยๆก็สิแล่นขึ้นก้อนเร็วน่ะเนาะผู้
โอ้ยมือเถียงขาด
ยังพากันแมบอยู่ผู้โอ้เพิ่นเมื่อเที่ยงท่าเลย
เลย เมื่อเถียงมาจ้าเมื่อเถียงมากคนเห็นต้อง
<laughs> เนาะ ก็ได้เสียผ้าหน้าเพแหละเนาะมาฝากมาต้อนเพิ่น ก็ให้ชุมเพิ่นดับหน้าก่อนพ่อพี่น้องเว้ยมัดก้ากับเป็นแต่แพงคักขนาดเนาะเติมอู้ตัวอ้อยเอว
กามันน้อย
<laughs> หากเริ่มดำจักมือนี่ฮะ
ดำมือว่านนี่
ดับมือวานนี่เนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็1 2 3 4 5 6 7 7คน8คนทั้งแม่เนาะแต่แม่ขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี่ เอาบัตรอันบัตรคานี่ได้สาอันยังเป็นหน้าของเจ้าอยู่บ่นี่
บ่อันนี้เห็นหน้าเอาบ่เลยเนี่ย
โอ้แสดงว่าบ่แม่นหน้าอันตัวเองนะแต่เฮ็ดหน้าเอาโอ
เลย้
หน้าเพิ่นน่ะค่าต่อนั่นเนาะ
เลย
ค่าต่อนั่นขึ้นไปพุ่น โอ้เพิ่นน่ะให้เฮ็ดซื่อๆบ่หรือว่าจังใดเอ็น
เฮ็ดกะเอาข้าวหน้ามาเพิ่นแหละ
โอ้เสียข้าวเสียน้ำให้เพิ่นเนาะ
เลยเพราะว่ามีหน้าหลายเนาะหน้าเอ้ยมันหน่อยเด้
แม่นๆเนาะ
มันบ่พอกินนะ
เฮ็ด ฮอดยามเฮ็ดที่ก็ต้องเฮ็ดไปก่อนเด้เนาะเพราะว่าบัดยามเป็นหมากเข้าแล้วอยากได้หลายบ่ได้หลายเด้เนาะ
เลย เฮ็ดนี่ก็ได้ใช้ตัวนี้หมู่ได้นี่ก็
<laughs> จังได้ดำหน้าก็เปียกมันก็ตนก็ตัวก็หนาวดอกนี่
เปียกน้ำมันพังที่กะน้ำหลังตุ่มลูกลูกให้พาเปียกน้ำไป
<laughs> สองคนเพิ่นผู้แม่ขี้ตมสิ
เลย
โอ้เนาะจากล่าขี้ตมกับล่าขี้ตม
เลย
ผู้นั้นแห้งคักเว้ยนุ่งเสื้อพุ่นน่ะ <laughs> เอ้ยคักแล้วคักแล้ว เนาะก็สิขึ้นไปท่าเพิ่นอยู่เถียงพุ่นแล้วจะให้เพิ่นดำหน้าให้นี่แล้วพุ่นแหละเนาะมันก็ยังเว้นอยู่ดอก แล้วให้นี่ก็พอดีแล้วมันจังแดดอ่อน
ฮะ ไปชงขึ้นใจแล้วไปอาบน้ำนองลูกไป
พากันไปอาบน้ำท่าเด้อจำผู้ใด
น้องใช้ชงลูกเด้อถ่าย
อยากได้จงเสืองามเด้อ
หามาตาเฉดเตเมนมาให้ได้ไหม
เอ้ยบ่ได้แท้ๆจะมาอาบน้ำนี่ โอ้เนาะ พื้นแล้วพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ยังคานโก้งก้อยอยู่เนาะ โอ้ย บ่ได้อายบ่ขี่จะเดือดน้อยนะบ่ <laughs> ดำหน้าหลายคนชิมก็ม่วนดอกอันนี้
อ่อนเด้อ
<laughs> แต่เพิ่นนี่ดำที่คักขนาดเนาะ โอ้ น้อยๆนะก็ดำเป็นเบิดทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นก็พุ่นแหละเพิ่นว่า เฮ็ดนาอ่าวเนาะ ก็นาตัวเองก็มันบ่หลาย จังได๋ตัวนี้ยาชูกำลังบ่นี่คือว่าน้ำกินบ่นี่เหรอ ว้ายก็เดี๋ยวว่ายาชูกำลังนะ <laughs> ยันว่า น้ำขาวใสสะอาดบริสุทธิ์สะดอกเนาะกินแล้วนี่ก็ย่อยช่วงวะได้เนาะ โอ้ นุ่งสิ้นบ่นั่นเหรอ นุ่งสิ้นบ่คือนุ่งชงฮะ นุ่งชง โอ้ <laughs> จังไดคือยานตะลัวอยู่จังซั่นค่ะ ยานแล้วเพิ่นว่าเนาะ ไปเจ้าเขียวดำเขียวดำฉัน เนาะเดี๋ยวสิไปขึ้นไปถ่าเพิ่นอยู่เถียงพุ่นแหละเพิ่นพี่น้อง ดำให้มันแล้วมันทวนน้ำกัน จังขึ้นไปเนาะ สู้ๆเด้อเนาะเอ้ยเพิ่นก็ขึ้นมาแล้ว ฟ้าฝนก็เริ่มมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าวมายุบมาย่วยเนาะ <laughs> ฝนแบกกันส่งเสื้อขึ้นแล้วทั้งนั้น ไปเถอะเนาะให้เอื้อยเพิ่นนั้น ทาชงทาเสื้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะให้เอื้อยเพิ่นนะนุ่งโชงนุ่งเสื้อให้ลูกๆเพิ่นก่อนพูด <laughs> ทาง น้องมิกเพิ่นก็เนาะอุ้มลูกอุ้มเต้าบลูกตุบทำอยู่ เพราะว่า ผ้าก็ลงฝนก็ตกคือเพิ่นเว้าอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมืดกุบมืดกองมาแล้ว บ่ต้าเองก็โอ้ยเนาะ ว่า คือสิอยู่โดนบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูน งัวมูลงัวมังเพิ่นก็มีเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ไล่เข้าคอกเข้าแรงอยู่เนาะ โอ้เป็ดไก่เพิ่นนี่ก็ หยาบหยาบเลยเนาะออกแม่แพร่ลูกไว้หรือพ่อแม่พี่น้อง ปาโธ่ พูน <laughs> พากันนุ่งชงนุ่งเสื้อเด้อเนาะลมมาแล้วหนาวแล้ว บ่าวก็สิได้เมื่อคือกันได้ดิ ไอ้แกเข้าไป <laughs> อึ๊บ พูดเนาะแก้แพ้อยู่บ่ดิ <laughs> พากันปั้มเข้าไปแล้วว้าไก่จะเบิดบ่เอื้อยนี่ อ๋อเนาะไก่อะเขาน้องมิกเพิ่นนำเขาแม่เพิ่นนำ โอ้ เนาะเพิ่นก็ฮุบหอบไว้เครื่องไว้ของ โอ้ย ทาง นั่นเพิ่นก็เฮ็ดกระทุ่มกระตูบน้อยเนาะเพิ่นก็ดังฟืนดังไฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิซูมกล้องมาให้เบิ่งเพิ่นก็ กับลูกกับผัวเพิ่นเนาะ ว่า ลูกบัดยังน้อยพูดมาแล้วบาดนี้ ป้าโธ่เนาะ <laughs> ไปเนาะขึ้นไปอันก้อนไปโฮบกันแล้วมันจังอุ่นเนาะฝนตกก็ย่านเด้เนาะ <laughs> มาแซวๆบาดนี้ ป้าโธ่ โอ้ยฝนตกมานี่มันบ่หัวเบิดบ่เอ้ยนี่
หัวเบิดเลย
หัวเบิดเลยเพิ่นว่าเนาะ
พี่นะ
โดยเนาะ ฝนมานี่ก็โอ้ยจักหน่อยก็ หลังกะสีเพิ่งตึมตั้มตั้มเลยเนาะ
โดย
แต่ได้เนาะเอาไว้เลือกเบิ่งตัวใดมันอันนี้ก็ปั่นเมตู้ใส่น้ำเด้อ ก็อยู่ในแก๊สในกล่องแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิมีจักโตจักหยังอะนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เต็มกล่องเนาะพี่น้องดีใจอยู่บ่ ขอบใจบ่าวได้ไหม
ขอบใจบ้าลูก
ขอบใจเด้อเพิ่นว่าดินยังติดหัวกดโพนอยู่เนาะ ไผเฮ็ดนะอ้ายนุ่นนี่ นุ่นเฮ็ดเฮาพุ่นน่ะ เนาะ
เสือที่พ่อดมรักกุน
จังว่านี่แหล้วเฮ้ยเลือกใส่เบิ่งเนาะ ยังบ่อาบน้ำเอื้อยเพิ่นก็เฝ้าแฮงเนาะบ่ลืมทึมทับพุ่นผู้นั้นก็ยังหนาวอยู่
อะไรแกะเด้
จะแกะก็แกะเร็วๆเนาะแกะเบิ่งซั่น พุ่น ดึงเข้าไปในพุ่นเนาะดึงเข้าไปพุ่นนิดหน่อย ตกได้ฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
เนาะ เพิ่นก็อยากแกะอยากรุ่นแหละ <laughs> โอ้บ่เนาะตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นแล้วเพิ่นดีใจเนาะ
นั่งลูกพากันนั่งลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
แต่ พวกพี่น้องว่าบรรยากาศดีบัด ฝนก็สิมาเพราะฝนบาดนี้โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเด้อเด้อเอ้ยเด้อเนาะเบิ่งนี่ก็บ่ไหวเนาะผ้าก็เหลื่อมบึ้มบ้อมบึ้มบ้อมมาเลยก็ย้านเด้พ่อแม่พี่น้อง ก็เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็ได้มาจากคุณพ่อสุริยันเพิ่นเนาะอยู่ทางฝั่งไทย เนาะบ่าวต้าเองก็มาแบ่งปันให้กับเอื้อยเพิ่นเนาะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อเนาะ
ขอขอบคุณขอบใจเด้อขอเจ้าอยู่ดีแม่ขอเจ้าร่ำเจ้ารวยเด้อขอเจ้าหมั่นเจ้ายืนเด้อ
สาธุเนาะบ่าวต้าเองก็คือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจเนาะที่ว่าเห็นน้องๆเพิ่นพูนสิได้ส่งเสื้อนะส่งเสื้อแพ้ใส่ละบาดเอ้าบาดนี่
คนมันพวก
เนาะอย่าพาโคตรออกมาเนาะฝนสิตกแล้ว เนาะเอาโอเคโอเคบ่าวสิเมื่อแล้วเอาสบายดีบ่าวอยู่
สบายดี
สบายดีเนาะเพื่อนพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อ
บายบายตา
เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะบ่าวต้าก็โอ้ยยัง บ่ได้โอ้บ่ได้ล้มบ่ได้ถามมายัง ซ้ำเนาะกาพูดมืดคือมืดกองมาแล้วนะ ผ้าก็เหลื่อมแยบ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 อยู่เนาะ ทางลุ่มพูนโอ้ยเนาะก็โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะจังใดบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอจบคลิปเลยเด้อเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ คุณพ่อสุริยันเนาะที่ว่าฝาก เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะฝากข้าวของมาให้เนาะแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ายังขาดแคลนเนาะก็บ่าวต้าก็แบ่งปันให้กับเอื้อยผงเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางเอื้อยผงเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะน้องๆเพิ่นก็โอ้ยเนาะพื้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็เสียทีเนาะที่ว่า บ่ได้โอ้บ่ได้ล้มนำเอื้อยผงเพิ่นดนนะเนื่องจากโอ้ยฝนก็สิตกพ่อแม่พี่น้องพุ่นเนาะดำมืดครึบมืดกองมาแล้วก็เนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเลยเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปบ่าวต้าก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี